มาครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนยางนอกยางในครับผม เดี๋ยวผมจะงัดยางให้ดูนะครับว่าวิธีการงัดยางงัดออกยังไงและใส่ยังไงครับผม ก่อนงัดยางแล้วก็ปล่อยลมยางออกให้หมดก่อนนะครับ เวลางัดยางก็จะถ้าอยากให้ออกง่ายครับผมนี่ครับผม ใช้น้ำเปล่าผสมสไลด์ครับผมฉีดตรงขอบยางด้วยเวลาเรางัดขึ้นจะได้ ขึ้นง่ายๆครับผมฉีดสองฝั่งนะครับเด้ออันนี้ผมฉีดฝั่งเดียวก็ได้ครับผม ที่งัดก็งัดช่วงจุ๊บครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคของบรรเทิงครับผม อันนี้ผมจะงัดขึ้นเลยนะครับผม งัดไล่ได้เลยครับ นี่จะเป็นวิธีการงัดยางและถอดยางครับผม ดึงยางในออกแล้วก็ดึงยางนอกขึ้นได้เลยครับ เรียบร้อยครับผมถอดแล้ว ก่อนใส่ก็ดูยางรองครับผม ทีนี้มาดูวิธีการใส่ยางใหม่ครับผม อันนี้จะเป็นยางนอกยางในใหม่นะครับเวลาใส่เราก็เติมลมยางในด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้ยางในพับครับ ใส่แล้วก็ใส่ยางในเข้าไปก่อน ถ้าอยากให้เข้าง่ายก็ เหมือนเดิมครับน้ำเปล่านี่แหละ น้ำเปล่าผสมสไลด์ครับผมเวลาเรา กดยางเข้าหรืองัดยางเข้าจะได้เข้าง่ายครับ เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ วางลงแล้วก็กดไว้ แล้วก็ไล่ยางข้างล่างลงครับผม ต่อมาก็มายัดยางในครับ ยางนอกขึ้นแล้วก็ยัดยางในเข้าได้เลยครับ อย่าลืมเติมลมนะครับผมยางใน เพื่อจะไม่ให้ยางในพับครับ เหมือนเดิมครับผมน้ำเปล่าผสมสไลด์ครับ แล้วก็ไล่ยางลง ได้เลยครับผม ดึงงัดเหมือนเดิมครับผม เวลางัดก็งัดใกล้ๆอย่างงัดไกลนะครับผม งัดไกลจะเข้ายากครับ ดึงครับผมนี่ครับ เรียบร้อยเข้าแล้ว หลังจากนั้นก็เติมลมครับผม เติมลมก็พอประมาณนะครับผม38 PSI ถึง40นะครับยาง 70/90 ครับผมผมจะเติมประมาณนี้ ถ้าใครชอบแข็งก็เพิ่มขึ้นได้ครับ ปิดฝาครับผม ยางใหม่ขอบก็จะขึ้นง่ายนะครับผม ก็เรียบร้อยครับเป็นการเปลี่ยนยางนอกยางในเบอร์ 70/90 ขอบ 17 ครับผมเรียบร้อยครับ